สวัสดีค่ะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับ4สหายเทรดเดอร์กันนะคะเริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week ยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นเนาะสวิงล่าสุดของเขานะคะ ก็คือจบชุดของการพักตัวบริเวณนี้ ซึ่งยังไม่ชนหรือว่าสัมผัสกับ EMA นะคะ บ่งบอกถึงความเป็นเทรนด์ไปได้ไกลนั่นเอง แล้วก็ยังไม่เกิดสัญญาณของ classic div นะคะ ไม่ได้มีสัญญาณปลายเทรนด์ใด ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน Time Frame Day ว่ามันสอดคล้องกับสนับสนุนกับสิ่งที่เราพูดหรือเปล่านะคะ ซึ่งพอ drop ลงมาใน Time Frame Day นะคะ เราก็จะมาโฟกัสสวิงล่าสุดก็คือบริเวณนี้ ราคาปรับตัวขึ้นนะคะ เกิดการพักตัวขึ้นแล้วก็พักตัวนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการปรับตัวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame Day ทิศทางเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ การพักตัวล่าสุดยังไม่ชนหรือสัมผัสกับ EMA เช่นเดียวกันนะคะ สัญญาณปลายเทรนยังไม่เกิดนะคะ ตอนนี้เป็นการพักตัวครั้งที่ 2 นะคะ หรือว่าอาจจะมองว่าเป็นการพักตัวเดียวกันก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นใน Time Frame Day แล้วก็ Week มองว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อตามทิศทางเดิม เดี๋ยวเรา drop ไปดู 4 ชั่วโมงนะคะ ว่าสอดคล้องหรือว่าสนับสนุนกับสิ่งที่เราคิดหรือเปล่านะคะ พอ drop ลงมาใน 4 ชั่วโมงเราก็จะเห็นชุดของการพักตัวของเขาบริเวณนี้ ราคาขึ้นพักตัวนะคะ พักตัวใหญ่ ๆ ตรงนี้เลยละกัน ขอตีเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะคะ แล้วณปัจจุบันนี้กำลังอยู่ในช่วงของการพักตัวครั้งที่ 2 นะคะ ซึ่งการพักตัวครั้งนี้นะคะ EMA ก็ยังไม่ชนหรือว่าสัมผัสกันนะคะ บ่งบอกถึงความเป็นเทรนด์เช่นเดียวกันนะคะ หน้า buy ยังค่อนข้างได้เปรียบนะคะ มีโอกาสที่จะพักตัวพอๆกันกับด้านล่าง แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อตามทิศทางเดิมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองแรกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะไปต่ออย่างนี้นะคะ ใน time frame H1 ก็จะต้องสอดคล้องแล้วก็สนับสนุนกับสิ่งที่เราคิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา drop ลงไปดูกันค่ะ พอ drop มาใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเจอชุดของการพักตัวที่เดินทางปรับตัวขึ้นมาของ time frame H4 เนาะ นี่ราคาขึ้นนะคะ เกิดการพักตัว 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ตอนนี้กำลัง อันนี้พักตัวสีแดงอันนี้น่าจะเป็นของ time frame H4 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ราคาที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ย เกิดสัญญาณ classic div เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดเป็น sideway แบบที่เราบอกใน time frame 4 ชั่วโมงนั่นเอง มีโอกาสที่ราคาขึ้นไปเนาะ แล้วก็ไม่ได้ไปไกลอะค่ะ แล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะเริ่มออกข้าง เพราะว่าที่จะปรับตัวเป็น sideway ที่มีขนาดใหญ่ของ time frame H4 นะคะ แล้วก็ค่อยปรับตัวขึ้นอีก 1 ชุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า time frame H1 นะคะ ปัจจุบัน EMA ยังอยู่ด้านล่างเนาะ แต่ว่าเราต้อง drop ลงไปดูใน time frame M15 ว่ามันเกิดการขัดแย้งกันหรือเปล่านะคะ ถ้ามันขัดแย้งจริง ๆ นะคะ ก็จะบ่งบอกว่าเขามีโอกาสที่จะเป็น sideway H4 แต่ณปัจจุบันตอนนี้นะคะ M15 เองเนี่ยก็ยังสนับสนุนอยู่นะคะว่าให้หน้า buy เนี่ยได้เปรียบนะ EMA ตัดกลางไปแล้ว 1 ครั้งนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้การพักตัวล่าสุดของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดกลางอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือมองหน้า buy ก่อนนะ แต่ว่าถ้า EMA ใน M15 นะคะ เริ่มที่จะตัดนะคะ เป็นแบบนี้ ตัดแล้วก็ดันออกตรงกลางอย่างนี้นะคะ ราคาก็จะเริ่มออกข้างแบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เราก็จะค่อยมองว่ามันเป็น sideway ของ Time Frame H4 แบบเต็มตัวนะคะ แต่ณปัจจุบันตอนนี้ M15 ยังไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดมาใน Time Frame H4 นะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันนะคะยังมอง buy ก่อนนะคะ อาจจะขึ้นไปได้อีกสัก 1 ชุดนะคะ ขึ้นพัก ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็พักแล้วก็ไปอย่างนี้ ก็เกิดได้ 2 แบบนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย